สวัสดีครับ ผมครูชาร์ตนะครับ จากร้าน WhatTheDive เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้ามาชมงาน Thailand Diving Expo 2024 นะครับ ว่าในงานมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีทั้งของฟรีและของไม่ฟรี แล้วก็ พวกเกี่ยวกับไฟ lighting วิดีโอต่างๆนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปชมในงานเลยครับ เอาไม่เอาแบบจริงจังเหรอ จริงจังก็ไม่ได้อ๋อนี่มีโซนนี้กันครับ อันนี้จะเป็นโซน ประกวดภาพ ใต้น้ำ นะฮะก็เป็นภาพประกวดใต้น้ำก็จะเป็นภาพวายภาพ macro แล้วก็เป็นผู้ชนะของต่างๆ อันนี้เป็นงานเดียวในไทยที่มีประกวดครับในปีมีครั้งหนึ่งก็ ไปลองดูชมภาพต่างๆได้ครับ นี่ก็รายชื่อคณะกรรมการ ต่างๆ ก็มีคุณก้องบารมี นัสมนเตนี ใครที่ส่งภาพประกวดแล้วคิดว่าภาพ ตัวเองทำไมถึงไม่ได้ข้องใจอะไรก็ลองถามกรรมการดูได้ครับทำไมภาพผมไม่ได้ อันนี้ครับ wide angle นะครับ ก็มีที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 โอ้ภาพอลังการมากเลยครับ แล้วอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพวก macro นะครับ อันนี้ก็คือภาพ macro ภาพ macro ก็จะเป็นภาพพวก สัตว์ตัวเล็กๆใต้น้ำนะครับโอ้เก็บช็อตได้แบบ อลังการมาก นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานเลยครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 20 นะครับ ที่ ประเทศไทยได้จัดงาน Diving Expo นะครับ ก่อนเข้ามางานก็ลงทะเบียนก่อนครับ จะเป็นจุดลงทะเบียน สวัสดีครับ คือ เวโรเชียนครับ เรือไทยที่ อลังการมาก
We had a long night.
เดี๋ยวเราพาไปดูก่อนว่าบูธเราอยู่ตรงไหนนะครับ เข้ามานะครับ ก็ ซ้ายสุดตรงมาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวมา ใกล้ถึงแล้วครับ What the Dive ครับ ซึ่งเป็นบูธร้านดำน้ำ แต่ในบูธ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับดำน้ำเลยครับ แรงงานพม่า อันนี้เป็นการใช้แรงงานเถื่อน